สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมออยจาก GLdirect นะฮะ นี่ก็จะมา unpack ไอ Festival Booster 2023 หรือคือบล็อก reprint สุดโหดประจำปีนี้นั่นเอง จริงๆ ไอสินค้าตัวเนี้ยมันขายที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้แหละ จะขายให้ในงานใหญ่ของบูชิโรสที่ผ่านมา ที่ตัวแทนของประเทศเราก็ได้ไปแข่งด้วย จริงๆ หนึ่งในนั้นมีเพื่อนผมด้วยคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังว่าไอเขาอยากซื้อไอ้ booster นี่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนอ่ะจำกัดสิทธิ์ว่าสามารถซื้อได้แค่คนละ5กล่อง ทีเนี้ยเขาก็เลยรีบไปที่งานอีเวนต์ตั้งแต่เช้าเลย เขาบอกเขาไป7 โมงใช่ปะปรากฏว่าไอ้คิวที่ต่อแถวเพื่อซื้ออันเนี้ยมันเป็นพันคิวละเขาเลยแบบโอ้ถอดใจดีกว่าพันคิวไม่น่าได้ซื้อ สุดท้ายก็เลยต้องมาแกะกันที่ไทยเนี่ยเนาะทีนี้ไอ้ booster กล่องเนี้ยมันก็จะมีของพิเศษพิเศษหลักๆอยู่ประมาณ 4 อย่าง อย่างที่หนึ่งคือไอ้อย่างที่หนึ่งกับอย่างที่สองคือ Over Trigger ที่เป็น Over Trigger ใหม่ใช้ได้ทุก nation เลย จะมีด้วยกันสองแบบ แบบแรกเนี่ยเป็น Over Trigger ที่สามารถทำให้ rear guard ของเราอ่ะโจมตีซ้ำได้ใน turn นั้น อีกแบบหนึ่งจะเป็น Over Trigger สีฟ้าเนี่ย จะบอกว่าบวก cri ให้ unit ใบหนึ่งแล้วก็ขุดการ์ดจาก drop zone ขึ้นมือหนึ่งใบ จริงเป็น Over Trigger ที่ดีมากๆทั้งสองแบบเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่า deck ของเราอ่ะต้องการแรงบุกเพิ่มหรือต้องการความเสถียรหรือ cri เพิ่มหรือเปล่า คิดว่าหลาย ๆ deck ใน meta ที่ไม่ค่อยเข้ากับ Over Trigger ประจำสีตัวเองอ่ะก็คงมีสองใบนี้เป็นทางเลือกในการใส่ แล้วก็การ์ดอีกสองใบที่น่าสนใจคือ Regalis Piece แบบใหม่ทั้งสองแบบ ใบแรกอ่ะคือหุ่นฟาง หุ่นฟางเนี่ยสามารถเลือกการ์ดเกรด3หรือมากกว่าจาก deck เราสองใบ ที่ชื่อต่างกันนะ ถ้าเป็นเกรด3อ่ะให้ call ลงบอร์ด ถ้าเป็นเกรด4เอ้ยถ้าเป็นเกรด3ขึ้นไปให้เอาขึ้นมือได้ ก็ถือว่าเป็นการ์ด support deck สายเกรด4ที่ปกติแล้วเราจะไม่สามารถใส่จอกได้ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีหุ่นฟางมาใช้แทน อีกใบหนึ่งเป็นบาเลีย บาเลียเนี่ยเป็น Bliss Order บอกว่าใช้แล้วพลังการ์ดของเราเพิ่มขึ้น 25,000 ก็คือใบการ์ด25,000 นั่นแหละ แต่ที่พิเศษก็คือมันมีเอฟเฟกต์เพิ่มก็คือถ้า unit ของอีกฝ่ายอ่ะมีพลัง 100 ล้าน หรือคือได้ over trigger มาแหละ unit ใบนั้นอ่ะจะโดนลบ critical ลงหนึ่งหรือคือถ้าเขาได้ over trigger มา แต่ว่า unit ใบนั้นอ่ะไม่ได้มี cri เพิ่มหรืออะไรเงี้ย มันก็จะตีเราไม่เกิด damage นะ ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่น่าจะมีผลใน meta มากๆสำหรับคนที่แบบสามารถกักของเล่นได้ดีหรืออะไรเงี้ย หลายๆ deck ก็คงเลือกใส่กัน เช่น deck Strike ที่แบบ อาจจะไม่ได้อยากได้Regalis Piece ไม่ว่าจะเป็นจอกหรือว่าหุ่นฟางอีกใบหนึ่ง ของหลักๆที่อยู่ในบล็อกนี้ ก็จะมีพวกการ์ดของสีชมพูเป็นหลักเนาะ หลักๆก็คือ support ไอตัวไอดอล5คนแรกจาก Lyrical Booster 1 ก็จะมีไอตัวสายเพชร สายนางฟ้า สายแมว สายมังกร แล้วก็แวมไพร์คิดว่า deck ที่เก่งมากๆในบล็อกเนี้ยก็จะมีไอสายเพชรกับสายแวมไพร์นั่นแหละ ก็เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเพจได้ เพราะว่าก็มีลง list เกี่ยวกับ deck ที่ปรับปรุงจากของในกล่องนี้แล้ว นี่เอามาแกะกันเลยดีกว่า ทำไมมันแกะยากขนาดนี้ มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะ แต่เกลือที่ว่าก็คือไม่รู้เหมือนกัน อ๋อจริงๆบล็อกเนี้ยมันมีการ reprint สำคัญสำคัญหลายแบบมากเลย แต่ก็ผมว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน หลักๆก็มีพวกการ์ด double rare ของใช้ของแต่ละสี แล้วก็จะมี promo หนังสือที่หายากยากกันนะ reprint เป็นฟอยล์ด้วย นอกจากนี้ก็มี over trigger เอ้ย มี trigger effect เฉยๆ ไม่ใช่ over trigger แล้วก็ PG foil reprint ในชุดนี้ โอเค common ก็จะมีไลน์ของ 3TD ล่าสุดมิจิรุ ไอไลกะ แล้วก็ชื่ออะไรนะ หัวชมพูอุระละ อันนี้ผมเปิดได้เกรด3นะ ไอเกรด3เนี่ยมีทุก nation เลย เอฟเฟกต์ร่วมกันก็คือถ้าอีกฝ่ายใดได้ trigger หรือตก trigger การ์ดใบนี้จะได้ shield บวก10,000แล้วก็พลังบวก10,000ก็ถือเป็นการ์ดที่เป็นตัวตีที่ดีมากๆสำหรับหลายๆ deck นะ โอ้ อะอันนี้การ์ด cycle เกรด2ของสีชมพู ของ nation อื่นอ่ะมันมาตั้งแต่บล็อกที่แล้วแหละ แต่ว่าของสีชมพูก็เลยมาออกในบล็อกนี้นะ พวก trigger ใหม่ก็จะเป็น common นะ ก็ หลายๆใบก็หน้าตาดีทีเดียว ใบนี้เป็นใบ reprint เป็นเคยเป็น promo หนังสือ มันรีบูชิโรส ของสาย Blaster ใบนี้เก่งมากเหมือนกัน ถ้าเล่น deck สาย Blaster ยังไงก็ต้องมีไว้นะ ผมไม่เกลือฮะ อันนี้คือ over trigger ใหม่ที่ผมพูดถึงเป็นสีแดง ใบนี้เอาไว้จับ rear guard ลุก ใบนี้เป็นที่นิยมมากๆ เพราะว่าถือเป็น over trigger ที่เช็คได้ทีอะแทบจะปิดเกมได้ง่ายมากๆเลย เหมือนเราได้ตี100ล้าน2ทีเนาะ ก็ถ้าถามว่าไอ over trigger 2แบบนี้ใบไหนแพงกว่า ใบนี้น่าจะแพงกว่านะ ก็คือผมรอดละ1บล็อก เย้ ซองหนึ่งก็มีการแค่3ใบนะ เป็น common 2ใบ แล้วก็เป็นฟอยล์ใบหนึ่ง ก็ลุ้นๆหน่อยว่าจะได้อะไร อ้าว ผมเพิ่งบอกว่าเป็นฟอยล์ใบหนึ่งแล้วมันก็ออกฟอยล์2ใบให้ผมเลย ใบนี้เป็น PG เนาะ เป็น PG ชื่อแรกที่ออกตั้งแต่ BT01 ก็ reprint ให้เป็นแบบฟอยล์ ใบนี้เป็นสีชมพูการ์ดใหม่ รู้สึกคนนี้จะเป็นของสายผีมั้ง ก็ deck เฟลตี้ก็ต้องใส่นะ จ้ะ อันนี้คิดที่เข้ามีเอฟเฟกต์ของ คิตเตอร์แซง ใบนี้ผมยังไม่มีเหมือนกัน ก็เปิดได้ก็ดีเหมือนกันแฮะ ที่สำคัญคือมัน reprint เป็นฟอยล์นะ ใครที่แบบอยากเล่น deck foil ทาง deck อะก็เราไม่มีตังค์ซื้อ SP หรืออะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นทางเลือก ประเด็นคือมันจะมีคนที่อยากใส่ฟอยล์แล้วก็เอาของธรรมดามาปล่อยให้ผมไหมนะ ใบนี้เกรดหนึ่งใบใหม่ อันนี้ของโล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 เนโลมั้งสายแมว เชื่อ ยูสบัก อ่ะ อันนี้ วายอินเทออเดอร์สามัญละมั้งเพราะว่าจริงๆมันก็ใช้ได้ทุก deck นะไม่ใช่แค่แมกโนเลียก็ reprint มาให้ในชุดนี้ด้วยแต่ถามว่าเป็นใบรอดไหมผมว่าอันนี้น่าจะใบตายหน่อยๆ <laughs> เนี่ย trigger ใหม่ อันนี้สายอะไรก็ไม่รู้สายเฟรนเหรอ เฟรนแหละ ตอนสองสุดท้ายผมได้เป็น draw trigger ของ ลิลิคอล ก็โอเคอยู่นะสำหรับบล็อกนี้ นี่เป็นรหัสรีเหรอนี้ก็รีเหมือนกัน เหมือนรู้สึกว่ามันจะมีการ์ดรีที่เป็นระดับสูงกว่านี้ด้วยแต่ผมไม่แน่ใจนะ รู้จะเป็นไอตัวยุยกะตัวก๊อกน้ำของ ไอดอลนั่นแหละ ก็ผมได้ trigger รี2ใบ แล้วก็ได้ double rare ที่เป็นการ์ดใหม่3ใบ triple rare การ์ดใหม่ได้2ใบแล้วก็รีที่เป็น promo หนังสือ1ใบ over trigger 1ใบ บล็อกหนึ่งอ่ะเหมือนมันจะการันตีว่าคุณจะได้ over trigger ไม่ก็ไอ Legalis Piece แบบใหม่อย่างใดอย่างหนึ่งเสมอนะ ก็จริงๆบล็อกนี้ถือว่าเปิดแล้วคุ้มอยู่เพราะว่าใบนี้ผมเห็นในตลาดเริ่มขายกันอ่ะก็ใบละเกือบพันละก็เกือบได้ค่ากล่องแล้วอ่ะ ถ้าเปิดได้ใบนี้คือรอดเลย1ใน4อันนี้เป็นพวก trigger ใหม่กับ ride deck จริงๆ trigger ใหม่พวกเนี้ย ผมก็มีคุยกับรุนมิวเหมือนกันว่ามันเปลืองที่หรือเปล่านะแต่คิดไปคิดมาผมสำหรับผมอ่ะผมว่ามันยังไงก็ได้เพราะยังไงเราก็ต้องการของมาอุด ในบล็อกเพิ่มอยู่ละให้มันเต็มๆเนาะจะให้มัน reprint หมดเลยเหมือน Gold Series ของยูกิโอก็อาจจะเร็วเกินไปสำหรับบูชิโร่ที่จะทำอย่างนั้นเนาะ trigger หลายๆใบผมก็ค่อนข้างชอบ art ใหม่เนาะก็เป็นทางเลือกแล้วกัน อ่ะ ดูบล็อกที่2กันดีกว่า ว่าผมจะยังเข้มข้น แต่จริงๆแล้วต่อให้เปิดไม่ได้ไอ over trigger สีแดงอะได้อะไรมาผมก็เอาหมดอะเพราะว่าผมอยากจะเก็บทุกแบบอย่างละ1ใบอะนะสำหรับการที่มันออกแค่บล็อกละใบ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่บล็อก topper เหมือนจะเป็นสแกนแล้วเป็นงานอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจของเราคงไม่ได้ใช้เนาะ โอ้อันนี้ของสายอะไรเอ่ยสายเพชรหรือเปล่า ใช่อันนี้ของบิลิสต้าเป็น double rare สายเพชร รู้สึกว่าใน list ที่ผมจัดไว้ในเพจอ่ะจะไม่ได้ใส่ใบนี้นะแต่ว่าอาจจะเป็นการ์ดที่ดีก็ได้ใครจะรู้ลองดูแล้วกันครับ นี่จริงๆไฮไลท์ของ โอไอพวก trigger common ชุดใหม่อ่ะคือผมชอบสีเขียวมากเลยสีเขียวมันหน้าตา Aqua Force มากเลยรู้สึก เห็นแล้วสะใจ อ่ะ Aqua Force อันนี้รู้สึกเป็นใบแพงอยู่ เป็น promo ของ deck Overlord เนาะผมก็เล่น deck Overlord อยู่แหละแต่ว่าผมมี promo หนังสือครบ4ใบละอันนี้ผมก็อาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะหาฟอยล์เพิ่มแล้วใส่ให้มันเหมือนกันหรือผมจะไปขาย <laughs> แต่ใบนี้รู้สึกว่าเป็นใบที่ญี่ปุ่นอ่ะเขารับกันแพงมากเลยก็ถือว่าผมน่าจะรอดแล้วแหละชุดเนี้ย ขิงว่ะ แกะกันต่อ พียูสบักของเรา ผมได้ over trigger นี่เป็น over trigger สีฟ้า จริงๆอ่ะในงานแข่งที่ญี่ปุ่นแข่งใหญ่อ่ะที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าบล็อกเนี้ยมันขายอ่ะการ์ดในบล็อกเนี้ยสามารถใช้แข่งได้เลยแล้วผมเห็นว่า กลายเป็นว่า over trigger สีฟ้าเนี่ย คนนิยมเอาไปใช้มากกว่า over trigger ถ้าปิดเกมสีแดงซะอีกนะเพราะว่าใบเนี้ยมันเป็นใบที่เอฟเฟกต์เหมือนจะไม่ได้ Impact รูปเกมมากนะแต่ว่ามันดี ทั้งเกมเลยไม่ว่าเราจะเช็คได้เมื่อไหร่อย่างใบเนี้ยเราเช็คได้ต้นเกมอ่ะมันอาจจะไม่ได้ Impact มากขนาดนั้นโอเคใช่คุณสามารถลากมือลงไปตีได้หลายๆ deck อาจจะ เขาเรียกว่าไงเดีย ได้เปรียบถ้าสามารถลาก rear guard ที่ไม่สมควรจะลากได้ในตอนต้นเกมอ่ะ แต่ว่าจริงๆผมว่ามันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะมันเหมือนมันต้องบังเอิญมากเลยเราเช็คได้ต้นเกมเราถือการ์ดอย่างเช่นไอ้ลุงของเอวาไง ก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นเสมอไปนะแต่ว่าใบเนี้ยได้ขุดหนึ่งใบยังไงทุกคนมีหลุมอยู่แล้วอย่างน้อยหนึ่งใบเนาะแล้วก็ได้คีมันเหมือนได้ดอกับคีพร้อมกันอ่ะ จริงๆถ้าเทียบกับ over trigger ของสีเขียวสโตเคีย ใบนี้ก็อาจจะสูสีกันผมว่า ถ้าเล่นสีเขียวผมคงเลือกสีเขียวมั้งแต่ว่า สำหรับสีอื่นๆที่ไม่สีเขียวแล้วอยากได้ over trigger ที่มันแบบมันดีทั้งเกมอ่ะผมว่าใบนี้เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน เอาจริงๆคือผมไม่รู้ว่ามุมกล้องมันประหลาดแค่ไหนนะเพราะว่า ผมได้ PG สีเทาแบบฟอยล์อีกละ เดี๋ยวเอาไปยกให้ลุนมิวแล้วกันถ้าลุนมิวยังขาด ไง trigger ใหม่ ride deck อันนี้เกรด3ใบใหม่ของ deck มังกรนะเป็นคาริซ่าร่างใหม่ ไอเกรด3ของ deck เรลิคอลทุกใบอ่ะมันจะมีเทคร่วมกันก็คือเทค Dress Up ซึ่งทำให้ชื่อของการ์ดใบนี้เหมือนกับชื่อของการ์ดใบเก่า ทำให้พวกของ support อ่ะสามารถเล่นด้วยกันได้ นี่สายอะไรมาเนี่ย อ๋อ อันนี้สาย powerful เห็นรุ่นมิวบอกว่าเก่งอยู่ Jewel Core ตอนนั้นผมเคยขายฝัน deck Jewel Core ว่าแบบการเป็นเนี้ยต้องเอาไปใส่ deck นู้น deck นี้มันจะเก่งเนาะ ตอนนั้นก็หากันยากอยู่พอสมควรเพราะมันได้จาก TD ตอนนี้ก็มี reprint ให้เป็น common ละ ใครที่ยังอยากซ่าอยู่ก็สามารถหามาใส่ได้ คีย์ของคีเตอร์ ได้มาอีกใบ ทำไมไอ้การ์ด reprint ผมมันได้หน้าตาเหมือนกันวะ ต้องใช่แน่ๆ ผมโดนหวยล็อกทุกคน อันนี้มาเจอรี่ reprint ใหม่ เปลี่ยนรูปด้วย สวยดี อันนี้เป็นเกรดหนึ่งของ deck เฟลตี้ก็เก่งมากๆนะ deck หน้าต้องใส่สีแน่นอนใบนี้ อันนี้เป็นฟอนต์ของ Stokia จริงๆ น่าจะเป็นใบ reprint ที่ไม่ค่อยแพงที่สุดละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะเราใช้อยู่ดี ผมได้ทำไมผมถึงได้ไอตัวเกรด3ของสีเขียว2บล็อกเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็โบเบละ หมดไปแล้ว2กล่องรวดเร็วเหลือเกิน ก็ถามว่าบล็อกนี้คุ้มไหม ผมว่าเปิดมาไงก็ค่อนข้างคุ้มนะ อย่างแรกเลยคือของ reprint มันค่อนข้างดี ก็จะมี PG กับ trigger เนาะ trigger เรารู้กันอยู่แล้วว่าใบหนึ่งอะยังต่ำก็200 PG ก็ จริงๆ PG ค่อนข้างเกลื่อนตลาดแล้วในตอนนี้ แต่ผมว่าสำหรับคนที่อยากเล่น deck foil อะไรเงี้ยก็ มี reprint มาให้ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน หลักๆก็คงจะเป็นไอ้ Over Trigger กับ Legalis Piece ใบใหม่อะที่ราคาเอาจริงๆก็เกินครึ่งกล่องละ ที่เหลือมองว่าเป็นของแถมแล้วขายได้นิดหน่อย ก็ค่อนข้างคุ้มเลยสำหรับชุดนี้เนาะ ถามว่าจะมีอะไรเปลี่ยน meta ไหมก็อย่างที่บอกไปก็คงมี deck เพชรกับ deck แวมไพร์มั้ง ส่วน deck อื่นผมว่าอาจจะยังไม่ขนาดนั้น ก็เราดูแล้วกัน จริงๆที่ดีอย่างหนึ่งคือ promo หนังสือที่ reprint มาให้เป็นฟอยล์เนี่ย มันทำให้คนที่ไม่มีและอยากจะได้อะมันหาได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหาเป็นใบฟอยล์ไปเลย ซึ่งราคาก็อาจจะแพงอยู่พอสมควร สำหรับบางใบอย่างเช่นของ Overlord เนี่ยน่าจะแพง แต่ถ้าเป็นการ์ดแปลกๆ ก็คงไม่แพงมากอย่างเช่นไอ้พวกเกรด3ที่เป็นสายประหลาดอะ ไอ้ตัว deck เกรด3ล้วนสีฟ้าที่ผมเคยเล่นลงในเพจรอบหนึ่งก็อันนั้นอ่ะก็น่าจะใบไม่กี่ตังค์หรอก ถ้าคุณไม่เคยเล่นแล้วอยากลองเล่นดูก็ซื้อจากในกล่องเนี้ยน่าจะถูกกว่าไปหาที่ promo หนังสือเนาะ หรือมองกันในทางกลับกันก็คือคนที่มี promo หนังสืออยู่แล้วอ่ะแล้วอยากเปลี่ยนเป็นแบบฟอยล์เขาอาจจะปล่อย promo หนังสือชุดนั้นออกมาทำให้ของในตลาดมันมีเพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน ก็ลองดูแล้วกันว่าเราอยากได้แบบไหนหรือกำลังขาดอะไรอยู่ จริงๆผมแนะนำว่าชุดเนี้ย ใครที่ไม่มี over ไอพวก trigger effect อ่ะก็พยายามจะซื้อเก็บไว้ก็ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อตัวฟอยล์ที่ออกมาจากกล่องเนี้ย หรือว่าซื้อแบบที่เป็นหัว rare ที่คนอาจจะปล่อยออกมาในตลาด เพราะว่ายังไงของพวกนี้เป็นของที่เราได้ใช้เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ไปที่เรายังเล่น nation นั้นๆอยู่ หลักๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผม จากกันไปด้วยการ ให้ดู over trigger ของผมแล้วกัน เป็นการขิงรูปแบบหนึ่งต้องยืนอย่างนี้ละ ชิงชิง แล้วก็ glare มองไม่เห็นฟอยล์แง่ โอเค คลิปนี้ก็จะสั้นๆประมาณนี้ ก็ไว้ว่ากัน อาจจะมีคุยเรื่อง meta อีกทีก็คือบล็อกหน้าเลยมั้งบล็อกใหญ่บล็อกหน้าที่เป็นพวก deck glitter แล้วก็มี Vermilion Thunderbolt สุดโหด โคตรโหดโคตรอันตราย ผมอยากเล่นมาก ๆ เลยตอนนี้ โอเคฮะ ไว้ว่ากัน